รู้ไหมครับ ว่าทำไมผู้หญิงคนอื่นถึงไม่ดีเท่าภรรยาตัวเอง
พี่บอส พรุ่งนี้เราไปเดินห้างซื้อของกันไหมครีมทาตัวหนูหมดแล้วเนี่ย
ฮะ พี่เพิ่งซื้อให้เองไม่ใช่เหรอ อีกอย่างครีมพวกนั้นก็ยังไม่ได้แกะมาใช้เลยนี่
จริงๆแล้วเนี่ย หนูอยากจะไปซื้อรองเท้าสักสองคู่อะพี่ช่วยซื้อให้หนูหน่อยได้ปะ
ผมมีเงินเดือนเป็นแสน แต่ก็ดันมาแต่งงานกับลูกคุณหนูที่ชอบใช้เงินจริงๆ ได้สิครับ
พี่นี่น่ารักที่สุดเลยอะ พี่บอส พี่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยหนูใส่ชุดไหนดีอะ
เดี๋ยวนะ ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อ หนูไปซื้อมาเมื่อวานอะสวยปะ
ก็สวยดี ผมบอกตามตรงนะ ที่ผมคบกับตั๊กก็เพราะว่าเห็นบ้านเธอรวย มีฐานะ และมันทำให้ผมสามารถตั้งหลักในหน้าที่การงานได้ เพราะฉะนั้นถึงเธอจะอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลย ผมก็ยอม โอ้โห หนูซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ยฮะ
ไม่เห็นเยอะเลย หนูก็แค่สั่งน้ำยาซักผ้าแล้วก็แชมพู อ๋อ แล้วอีกอย่างเนี่ย สเปรย์ฆ่าเชื้อในห้องน้ำมันหมดอ่ะ หนูก็เลยสั่งมา พี่เอาไปไว้ในห้องน้ำด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมฉีดทุกครั้งด้วย เพราะว่าผู้หญิงแบบหนูเนี่ยบอบบางมากเลย
โคตรน่าเบื่อเลย
โอ๊ย พี่บอส เมื่อไหร่พี่จะเลิกนิสัยที่ชอบโยนเสื้อผ้าทิ้งแบบนี้สักทีเนี่ย เสื้อพี่ขาดเหรอ ใครเป็นคนเย็บให้อะ
แต่พอเธออยู่บ้านนานๆ ก็กลายเป็นคนขี้ระแวงไปหมด ก็เย็บเองไง อย่าคิดอะไรไปเรื่อยได้ปะ
เย็บเองจริงเหรอ
ก็ใช่ไง
งั้นก็บอกหนูมาหน่อยสิ ว่าเข็มกลับด้ายนะมาอยู่ส่วนไหนของบ้านเหรอ
ก็อยู่ในลิ้นชักไง นี่ตังที่มันก็ดึกแล้วจะถามอะไรเซาซีเยอะแยะมากมายเนี่ยทำงานมามันก็เหนื่อยมากพอแล้ว ให้พี่มีเวลาพักหายใจบ้าง อันนี้อะไรทำอย่างกับพี่เป็นผู้ต้องหาตลอดเวลา จับผิดอยู่นั่นแหละ ผมโคตรเหนื่อยกับพฤติกรรมของเธอเลย ไม่เหมือนเพื่อนร่วมงานใหม่ในบริษัทผม ถึงเขาจะเคยแต่งงานมาแล้ว แต่เขาก็ดูเป็นคนมีวุฒิภาวะและดูฉลาด
ทำงานหนักขนาดนี้กินแค่นี้จะพอเหรอคะ
อ๋อ มีให้กินก็ดีแล้วครับ คุณยังไม่กลับอีกเหรอ
อ๋อพอดีว่าฉันเห็นว่าคุณยุ่งๆนะคะก็เลยจะมาถามดูว่ามีอะไรให้ช่วยไหม
ไม่เป็นไรแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ
นี่ค่ะฉันซื้อมาฝาก
ขอบคุณนะครับ งั้นเพื่อเป็นการตอบแทนเดี๋ยวผมไปส่งคุณที่บ้านไหม เธอไม่เคยสร้างปัญหา
ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยใช้ของแบรนด์เนม และดูเหมือนว่าจะเข้าใจผมทุกอย่าง ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมประชุมในวันนี้ กลับบ้านได้ครับ ขอโทษคุณด้วยนะ ที่ต้องว่าคุณต่อหน้าคนอื่น
ไม่เป็นไรเลยค่ะฉันทำงานพลาดเองนะคะหลังจากจบโปรเจกต์นี้ไปคงต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะเลย
งั้นเอางี้แล้วกันครับ ไปกินข้าวกับผมเพื่อเป็นการขอโทษผมแล้วกันโอเคไหม
ได้ค่ะ
อยู่กับเธอผมไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคอยเดาอารมณ์และไม่ต้องพยายามเอาใจ
นี่ค่ะ ครั้งก่อนที่ฉันยืมเสื้อคุณไปฉันเห็นว่ามันขาดอะค่ะก็เลยเย็บให้เรียบร้อย
คุณเย็บเป็นด้วยครับ
เป็นสิคะง่ายนิดเดียว
ขอบคุณมากนะความอ่อนโยนของเธอเหมือนสายลมที่พัดพาความเหนื่อยล้าออกไปจากชีวิตของผม
จะบอกให้นะ จริงๆแล้วเนี่ย ในบ้านเราไม่มีเข็มกับด้ายด้วยซ้ำ พี่จะโกหกหนูทำไม
ยังไม่จบใช่ปะ ทุกวันนี้พี่ทำงานมามันก็เหนื่อยแทบตายอยู่แล้วกลับบ้านมาแทนที่จะมีน้ำเย็นๆมาเสิร์ฟพี่แต่มันก็ไม่เคยมีเลยพี่ก็ไม่เคยว่าหนูนี่ไก่แค่เสื้อขาดตัวเดียวหนูมาสงสัยพี่มันระแวงพี่มันจะอะไรนักหนาวะไม่น่าทนไม่ได้ก็หย่ามาเลยไป
พี่มีคนอื่นใช่ปะ
ใช่ พี่มีคนอื่น และเขาเข้าใจหัวอกพี่ได้ดีกว่าหนูด้วย หนูรู้อะไรปะ ตลอดเวลาที่พี่อยู่กับหนูมาเนี่ย แม่งโคตรเหนื่อยเลย หลังจากนั้น ผมก็เลือกที่จะเดินออกมาจากบ้านตัวเปล่าและคิดว่าตัวเองหลุดพ้นกับคนแย่ๆแบบนี้สักที ถ้าเขาเป็นเหมือนคุณสักนิดเนี่ย มันก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาหรอก
เออ ฉันว่าไม่ต้องสูบดีกว่าค่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพ งั้นเอาแบบนี้ดีไหมเดี๋ยวฉันไปหาอะไรให้คุณทานยังไม่ได้กินอะไรมาใช่ไหมคะ
ผมได้สัมผัสความรู้สึกของคำว่าบ้าน ที่ไม่เคยมีมาก่อน
คุณคะกระเป๋าใบนี้สวยมากเลยเนาะ ฉันอยากได้อ่ะใช้บัตรคุณรูดได้ไหมคะ
ได้สิ
ขอบคุณค่ะ
แต่หลังจากที่มาอยู่ด้วยกัน เธอก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนละคน มะนาว ทำไมห้องน้ำสกปรกขนาดนี้ทั้งขนตาปลอมสำลีเช็ดเครื่องสำอางเต็มไปหมดเลยทำไมไม่รู้จักเก็บอ่ะบนห้องก็เหมือนกันเสื้อผ้ารองเท้าวางเต็มและเกะละกะไปหมดช่วยทำความสะอาดบ้างได้ไหม
ก็เมื่อก่อนน่ะตอนที่ฉันอยู่กับสามีเก่าอ่ะเขาเป็นคนทำทั้งหมดเพราะฉะนั้นฉันไม่จำเป็นต้องทำแล้วอีกอย่างเนี่ยคุณจะมาว่าฉันเองก็ไม่ได้เพราะตอนคุณเข้าห้องน้ำอ่ะชักโครกก็เลอะเทอะเหมือนกันนั่นแหละงั้นต่อไปเนี่ยคุณก็นั่งฉี่เอาก็แล้วกันนะ ฉันเพิ่งไปสปาเล็บมา คงไม่สะดวกนะจ๊ะ
สุดท้าย จริงๆแล้วเบื้องหลังความดูดีของเธอก็มีแต่ความเห็นแก่ตัว มะนาว นี่คุณทำอะไรเนี่ยทำไมมียอดตัดบัตรเป็นหมื่นเลยอ่ะ
อ๋อ คือว่าฉันอยากถ่ายรูปธีม Bangkok City อ่ะ อยากมีรูปเอาไปลงอวดคนอื่นบ้าง ก็เลยจ้างช่างแต่งหน้าประมาณสี่หมื่นก็แค่นั้นเอง
แค่นั้นเหรอค่าบัตรเครดิตเดือนก่อนผมยังจ่ายไม่หมดเลยนะ ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนคุณไม่ใช่คนแบบนี้นี่
ฉันก็แค่ใช้เงินคุณนิดๆหน่อยๆเองมันจะเป็นอะไรไป
คือมันไม่นิดหน่อยนะ ถ้าคุณยังใช้เงินเยอะขนาดนี้เราจะมีเงินเก็บที่ไหนไปสร้างอนาคตของเราอ่ะ
ไม่ต้องสร้างหรอกอนาคตอ่ะ ฉันใช้เงินคุณได้มากกว่านี้อีก
จู่ๆผมก็เริ่มคิดถึงตั๊กขึ้นมา ไอ้ครีมพวกนี้ไม่ต้องทาเยอะก็ได้มั้งมันเปลืองเปล่าๆอ่ะ
นี่พี่บอสครีมตัวนี้เนี่ยหนูใช้แต้มสะสมไปแลกที่เคาน์เตอร์มาดีนะเนี่ยที่หนูเห็นซะก่อนไม่งั้นป่านนี้ก็คงหมดอายุไปซะละ พี่รีบไปอาบน้ำเถอะเดี๋ยวหนูจะได้ทาครีมให้
งั้นเดี๋ยวพี่อาบน้ำก่อนนะแม้บางทีเขาชอบซื้อนั่นนี่แต่ก็มีบางครั้งที่เขารู้จักใช้ชีวิตแบบประหยัดคุ้มค่า โอ้โห จะขัดอะไรแรงขนาดนั้นน่ะสีชักโครกหลุดออกหมดแล้วมั้ง
ก็พี่อะเวลาใช้ชักโครกแล้วเนี่ยชอบทำให้มันเลอะเทอะไงหนูก็เลยต้องทำให้มันสะอาดถ้าเกิดว่ามีเชื้อโรคเหลืออยู่เนี่ยจะทำไงแล้วพี่ไม่คิดบ้างเหรอว่าที่ทุกวันนี้บ้านมันสะอาดเนี่ยเป็นเพราะใคร
ตั๊กจะดูแลทุกอย่างละเอียดตลอด แม้กระทั่งความเป็นอยู่ในบ้าน โอ้โหรองเท้าพวกนี้คู่ละหมื่นเลยเหรอ
อันนี้เนี่ยหนูจะใช้เงินตัวเองซื้อพี่จะบ่นทำไมเนี่ยอีกอย่างเนี่ยหนูสั่งให้พี่อีกสองคู่เวลาใส่อะก็ต้องใส่ของที่มันดีๆหน่อย
ถึงเขาจะใช้เงินเยอะแต่เขาก็พึ่งพาตัวเองทางการเงินได้ไม่ค่อยใช้เงินผมสักเท่าไหร่
พี่บอสพี่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยหนูใส่ชุดไหนดีอะ
เดี๋ยวนะ ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อไปซื้อมาเมื่อวานอะเป็นไงสวยปะ
ก็สวยดี
เออ พี่บอสหนูสั่งตัดสูทไว้ให้พี่ชุดหนึ่งนะผู้ชายอะควรจะมีสูทไว้บ้างเอาไว้ใส่ไปคุยงานไง
ใช้เงินเพื่อผมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเสียดาย
เฮ้ยแก นั่นพี่บอสไม่ใช่หรอ มีชีวิตดีๆให้ใช้ไม่ชอบ ดันไปเอาไอ้ตัวที่ใช้เงินเก่งที่ไหนมาก็ไม่รู้
ไอ้พวกผู้ชายก็เป็นแบบนี้แหละ พอเจอผู้หญิงที่เอาใจหน่อยเนี่ย มันก็เปลี่ยนใจละ แต่มันไม่รู้หรอกว่าไอ้ผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาเพื่อความรักหรือเข้ามาเพื่อผลประโยชน์กันแน่
ดูชีวิตตอนนี้สิ คงเละเทะน่าดูเลยอะ
คนที่ไม่ซื่อสัตย์ในชีวิตคู่ มันก็ต้องได้รับผลกรรมแบบนี้แหละ แกดูนี่สิ ผู้ชายส่วนใหญ่หลังหย่ากับภรรยามักจะคิดได้ทีหลัง แต่หารู้ไหมว่าบางครั้งผู้หญิงเขากลับเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าไปแล้ว